โอเคเอ่อ กี่นาทีละสามนาที เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยแล้วกัน ส่วนมากน่าจะมาดูย้อนหลังกัน เนื่องจากผมไลฟ์ไม่เป็นเวลา เวลาไม่ไม่ชัวร์เลยว่าจะมีช่วงไหนว่างนะ แต่ที่จริงเราควรจะทำตารางให้มันชัดเจนขึ้นมา ไปเลยวะ โอเคแต่เราก็ไม่ได้อยากจะ บีบบังคับตัวเองขนาดนั้นนะ <coughs> มาเริ่มกันเลยนะครับ สวัสดีคนย้อนดูย้อนหลังด้วยนะมา ตัวละครธาตุมืดนะครับคิดว่าน่าจะก็ถึงเวลาสักทีตอนแรกเกรงไว้ว่าธาตุมืดจะมาเร็วกว่านี้นะแต่ก็ ปล่อยให้รอนานมาก ส่วนใบ ดิสนี่ผมน่าจะข้าม ไม่น่าพอ อ่ะ อืม เกลือไปแล้ว ปึ๊บ อืมเกลืออีกแล้ว เริ่มเข้าเพชรแล้ว ไอ้เชี่ย ไม่ออกเลย เฮ้ย มาแล้ว อุ๊ย
フィレンよ。
อ้าว
盟友としての実力を見せてあげる。
มาแล้วว่ะ สี่ สี่สิบโลปะ อีกตัวหนึ่งล่ะอีกอีกอันหนึ่งคืออะไร
また取材に来てあげたわよ。はい、
โอเคซ้ำ
チーズ。
แถมให้นะครับ อุ๊ย ออกเลยว่ะ อะไรอ่ะ อ๋อ โอเค เอาไปอัพดาวได้ ส่วนอันนี้มีห้าสิบใบ เปิดไปเลยแล้วกัน อืมเกลือ
また会えて嬉しいよ。それ。
โอ้
君との契約を延長できること。
จะมีสีลุงให้มั่งไหม เฮ้ย มา
また会いますね。正義を願う同志。
หัวที่เลียก็ดีนะ ทองอีกแล้ว ไม่มา แล้วก็สุดท้ายนะครับ สิบโตสุดท้าย ทองโอเค มาดูผลประกอบการ ผลประกอบการดูสิ มัน มันน่าจะกรองเอาเฉพาะตัวที่มันมีแบบจุดแดงขึ้นได้ ดู แอนนะครับ ขึ้น potential activate แล้วหนึ่ง เหลือไหม ไม่เหลือแล้ว เออ ตัวละครนี้ โอเค ยังไม่ได้เลยสัก ดาว นี่ด้วยไหม เฮ้ย มาแล้วหนึ่ง เฮ้ย กดได้สองรอบ ออก ได้รอบ รอบครึ่งเท่านั้นแหละ กดไปก่อนแล้วกัน อุ้ย สองดาวอ่ะ กด talent ตอนนี้ รอบเดียว โอ้ ครึ่งรอบเลยซ้ำ อันนี้ปลดได้แล้วเหรอ อุ๊ย โห โหเรื่อง อีกไหม หมดแล้ว นี่จะตันอยู่แล้วเนี่ย ออกมาบ่อยจังอะ เลื่อนอย่างนี้ก็ได้นี่หว่า แล้วก็ ดีไหม ไม่ได้ ออกได้นี่หว่า แต่ว่า พอดีไม่มี ไม่มีให้กดแอป หมดแล้วอ่ะ ดูดิสสิ อัพ เวลอัพ อาร์ตลิงโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยให้ นี่แล้วกัน จะได้เก็บ quest ไปด้วย เสร็จเอา โอเคนะครับ ไลฟ์สั้นๆ ขอขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า ไลฟ์นี้ลาไปเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย ฝันดีและราตรีสวัสดิ์ทุกคนแล้วเจอกันครับ